ขณะเดียวกันถ้าคนที่ไม่อ่านหนังสือก็อาจจะไม่รู้ข้อมูลดีๆอย่างเช่นเรื่องของสมุนไพรพื้นบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมีหลายอย่างครับท่านผู้ชมครับที่มีประโยชน์โดยเฉพาะการรักษาโรคบางอย่างนะครับพาท่านผู้ชมไปรู้จักโรคเส้นเลือดสมองตีบนะครับที่สามารถใช้พุทราจีนขิงและเห็ดหูหนูดำมาตุ๋นแล้วก็ดื่มได้นะครับที่จะสามารถทำให้คนไข้ที่เป็นโรคนี้เนี่ยอาการดีขึ้นเป็นข้อมูลใหม่ล่าสุดนะครับจากทางคุณหมอประชากัญญาประสิทธิ์ศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบประสาทของโรงพยาบาลเชียงใหม่รามที่จังหวัดเชียงใหม่โดยบอกว่ามีคนไข้หลายคนที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบนะครับที่มารักษาที่โรงพยาบาลปรากฏว่าหลายคนเนี่ยหันไปทานยาสมุนไพรผลลัพธ์ที่ออกมาตกใจคือทีแรกเนี่ยคุณหมอวินิจฉัยว่าเป็นโรคนี้แต่พอหายไปช่วงหนึ่งบอกว่าไปทานยาสมุนไพรกลับมาอีกทีหนึ่งเอ็กซเรย์ดูเส้นเลือดจากผิวที่ขรุขระกลายเป็นผิวเรียบสวยคือหมายว่าหมายความว่าจุดที่มันอุดมันตันมันค่อยๆคลายออกฮะทำให้เลือดเนี่ยสามารถที่จะไปเลี้ยงส่วนสำคัญของสมองได้ดีขึ้นคนไข้หลายคนเล่าให้ฟังตรงกันแบบนี้ว่า จากการไปตุ๋นนะฮะน้ำที่ได้จากพุทราจีนแห้งขิงแล้วก็เห็ดหูหนูดำ ดื่มเช้าดื่มเย็นอาการค่อยๆทุเลาแล้วก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแต่สิ่งที่คุณหมอประชาบอกตอนนี้ก็คือข้อมูลที่ชาวบ้านบอกมาไปลองและเห็นผลเนี่ยยังไม่มีงานวิจัยไหนออกมารองรับนะครับแต่โรงพยาบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจพยายามที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อจะใช้เป็นประโยชน์ในการรักษาในอนาคตนะฮะโดยได้มีการประสานไปยังผู้เชี่ยวชาญด้านระบบประสาทของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่อีกที่หนึ่งเพื่อให้ช่วยต่อยอดหน่อยเถอะช่วยวิจัยหน่อยเถอะเกี่ยวกับสมุนไพรข้อดีของทั้งสามชนิดว่าจะสามารถรักษาอาการหลอดเลือดสมองตีบได้หรือไม่นะฮะโดยจำเป็นจะต้องมีการเก็บข้อมูลของคนไข้ไปเรื่อยๆควบคู่ไปกับการรักษาตามแนวทางของคุณหมอแล้วก็ดื่มสมุนไพรช่วยด้วยนะฮะลองดูว่าหกเดือนถึงหนึ่งปีอาการของคนไข้เนี่ยดีขึ้นหรือไม่นะฮะแต่ว่าสิ่งที่เป็นข้อมูลในตอนนี้เขาบอกว่าถ้าจะใช้นะฮะก็คือใช้พุทราจีนแห้ง ยี่สิบถึงสามสิบ ผลเห็ดหูหนูดำสิบช่อซึ่งช่อหนึ่งเนี่ยอาจจะมีหลายดอกแต่ถ้าเป็นช่อเล็กก็ให้เพิ่มเป็นยี่สิบช่อนะฮะมีพุทราจีนแล้วนะครับมีเห็ดหูหนูดำแล้วเพิ่มขิงไปอีกหนึ่งขีดนำทั้งหมดนะครับใส่น้ำตุ๋นประมาณ สองถึงสี่ ชั่วโมง ใช้น้ำหนึ่งลิตรนะฮะได้มาเสร็จสับนะครับกรองเอาเฉพาะน้ำน้ำเนี่ยดื่มได้ทั้งตอนเช้าและตอนเย็นในเวลาท้องว่างค่อยๆทานไปค่อยๆดื่มไปอาการจะค่อยๆทุเลาขึ้นแต่ตอนนี้ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าลองได้แต่ยังไม่มีงานวิจัยไหนมารองรับนะครับยังมีอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ทางอธิบดีกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกนะครับคุณหมอธวัชชัยกมลธรรมบอกว่า คือตอนนี้เนี่ยนะฮะข้อมูลที่มีการศึกษามาถือว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจแต่อยากจะให้มีการเผยแพร่ผ่านทางวารสารการแพทย์ที่เป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าคือที่มีการวิจัยกันมาอย่างต่อเนื่องอย่างเช่นขิง เป็นยาร้อนที่ช่วยลดไขมันในเลือดและกระตุ้นการไหลเวียนของเส้นเลือดอันนี้มีเขียนอยู่แล้วนะครับเห็ดหูหนูดำนะฮะลดความดันโลหิตสูงหรือเส้นเลือดแข็งตัวมีส่วนช่วยในการฟอกเลือด ส่วนพุทราจีนนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นยาเย็นเพิ่มภูมิต้านทานโรคบำรุงสมองและระบบประสาทลดการอุดตันของเส้นเลือดรวมไปถึงพุทราจีนเนี่ยยังช่วยบำรุงไตอีกด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเอาทั้งสามอย่างมาผสมกันและนำไปเขียนให้เป็นเชิงวิชาการตรงนี้น่าจะเป็นประโยชน์และน่าจะเป็นเป็นความภูมิใจของคนไทยซะด้วยซ้ำที่เรามีสมุนไพรดีๆแบบนี้อยู่ในพื้นบ้านเขาบอกว่าร่างกายจะมีการหลั่งฮอร์โมนกลูคากอนที่เพิ่มระดับน้ำตาลในเส้นเลือดป้องกันร่างกายภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำอีกด้วยนะครับถ้าใช้สมุนไพรทั้งสามชนิดในสัดส่วนที่พอเหมาะครับ
ค่ะ